จะตกแล้วจะตกแล้วตัวนึงจะตกแล้วโอ้หนึ่ง
อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่อยู่ที่ศาลตายายนะครับ ตอนนี้เรามาดูไก่เทวดายังอยู่หรือเปล่า ไก่เทวดาหลวงปู่ยังอยู่หรือเปล่านะครับ หลังจากที่เสียง ปาโทยังอยู่ทุกคนดูครับ จำศีลยังอยู่เลยนะครับ นานนะไก่เทวดาเรายังอยู่เลยนะครับทุกคนนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับนี่ ยังอยู่นะครับ ทุกคนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไก่ก็ยังอยู่นะครับ ไก่จำศีลหลวงปู่สวงนะครับ
ชัดก็กวาดให้สะอาดสะอ้านก่อนนะครับเพื่อตัวเลขลงมาแล้วจะหาไม่เจออีก
เลขเด็ด
เดี๋ยวมาดูตะโกนไก่จะอยู่ด้านนี้เนาะ
แต่ก่อนจะอยู่ฝั่งนู้นพี่
ตะโกนอยู่ฝั่งนี้ตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ครับ
ชัด อันนี้ทำอะไรนะ
ครับสวัสดีครับพี่ก็เอาตัวเลขเหมือนเดิมเลยพี่
ตัวเลขนั้นหายบอกที่แรกว่าจะเอาเลขเก่า
ครับ ครับ ผมจำไม่ได้เลขเก่าไม่รู้ตัวไหน
หาย
ครับวันนี้ไก่ดูท่าทางเลยยิ้มแย้มแจ่มใส
หลังจากที่ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
ครับ
กระสังซีน่าจะสะเทือนกันเนาะ
โอ้สะเทือนพี่สะเทือนมากเลย
แต่ไก่ไม่ไปไหนเลย
ครับแต่ไก่ไม่ได้ไปไหนเลย ก็เขาก็ประจำฐานของเขา39
จำฐาน 39ย้ำว่า
ครับ
FC ว่างมงายเรื่องไก่ที่จริงไก่ก็ไม่มีที่ไหนมีนะแบบนี้เนาะไม่มีนะ
ก็ เดือนกว่าเลยพี่
เดือนกว่าโอ้ไม่ใช่ 2-3 เดือนแล้วมั้งเนาะ
ครับ
นานแล้ว
ไม่ที่เราเอา
เอาเลข
ครับเอาเลข
แต่ว่าน่าจะ 2-3 เดือนนะที่เขามาอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าฟักไข่มันต้องแค่เดือนเดียวก็ไปหมดแล้ว
ก็มี FC บอกว่าเขาฟักไข่ไม่มีครับไข่ไม่มีผมล้วงดูแล้วไม่มี
ไม่มีไข่
ครับ อันนี้ก็
อย่าว่าแต่ไข่ขี้เขาก็ยังไม่มีเลย
ครับ สาธุเด้อคุณพรหมเทวดามหาไสในมิตรในเจ้าที่เจ้าทาง หนึ่งนี่เด้อคุณเจ้าสม โชคเดียบเด้อขอโชคขอลาภเด้อเจ้าไก่เทวดาคอยจิกไอ้สีขาวๆนี่ด้วยเด้อ
คอยจิกตัวเลขแม่นๆเด้อ
จะได้ เลขลาวก่อนกาเลขลาววันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ก็เอา ลาวก่อนไทยด้วยลาวด้วยเอาทั้งหมดเลย
โอ้ เอาเลขไทยก่อนเพราะไทยพรุ่งนี้ไปเช้า
โอ้ไทยเนาะไทยพรุ่งนี้เอาไทยก่อนเนาะ
ไทยก่อน
สมไทยซันเดอร์
รัฐบาลก่อนอ่ะ เขาจิกให้หรือเปล่าเนาะเอาหมอ
จิ๊กพี่มองแล้ว
เอาเร็วอู้เร็วมากเลย
ตกแล้วหนึ่งพี่
ตกแล้ว
ครับ
วันศุกร์เราก็ เอาออกอีก2ตัว
จะตกแล้วจะตกแล้วตัวนึงจะตกแล้วโอ้หนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่ง
ตกแล้วตก อีกตัวนึงที่นู้น โอ้ตัวเล็ก
ตกแล้วพี่ ใจเย็นใจเย็นนะพี่ใจเย็นดูก่อน
ดูก่อนตกกี่ตัว
ก่อนดูก่อน
สามตัว ทุกคนดูนะครับอันนี้เรา
1 2 3
ส่อง 1 2 3ตัวอ่ะ
ดูผม
ถ้าเรามาเรียงไว้ก่อนตัวไหน แต่ค่อยเปิดทีหลังก็ได้
ก็นี่เลยหนึ่ง เนี่ยตกเมื่อกี้
อันนี้หนึ่ง
1
สอง
2เอาตรงอย่างนี้เนาะ
ครับลองเรียงตาม
1
เพื่อเอฟ
2 3อ่ะ
เอาคนสองตัวกันเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆเอาให้ครบสามตัวแล้ว
เดี๋ยวคลุกก่อนพี่
ขออีกสองตัว ไก่จ๋าไก่จ๋า ไก่จ๋าลบหน้าไปไหน ไม่ยอมลบเลย เขาโอ้โหนี่เขาเดินด้วยนะปกติเขาไม่เคยเดินนะ
ไม่เดินไม่ลุกด้วยพี่
ไม่ลุกอันนี้เดินลุกด้วยนะ ตกหรือเปล่าเนาะ โอ้สูง
อันนี้จะตกแล้วไม่ตก
ต้องหาเลขที่ออกตกเนาะ
ครับ ตามธรรมชาติของเขาถ้าเราเอียงเดี๋ยวมันตกมาเอง
ให้เขาทำ
เราจิกกระเด็นเลย
ให้เขาจิกเอาออกดีกว่า
ครับ โอ้แสดงว่าเคลียนจะนบ
หิวมากเลยนะเขาไม่ยอมลงมากินเลย จิกออกจิกออกจิกออก จิกออกจิกออกตกแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนึง
หนึ่งพอ
สองพอให้เขากินไป
เดี๋ยวเอาเลขออกก่อนพี่
เดี๋ยวให้เขากินเนาะ
เอาเลขออกก่อนค่อยให้เขากิน
อ่ะ ทุกคนมาแล้วนะครับสามตัวสองตัว นี่หนึ่งสองสามแล้วก็นี่สองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดู
กินก่อน
ไม่เคยตกใส่หัวบ้าง
ใส่ไม่เป็นไรพี่เพื่อ FC
ไม่เป็นไร พี่อยากเอาที่สองสามตัวก็ได้นะ9
ไม่ใช่ตัวเดิมบอก
92
0
920
ครับ
โอเค920คน เลขอะไรครับ
8
8อ่ะครับ8ถ้า83ก็
80
80อ่ะ92 920เนาะ
ครับ
80โอเคเราได้แล้วตัวเลขไก่นำโชคFC ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะเพราะเรามีแล้ววันนั้นไม่ได้เขียนไป
ครับ ศูนย์จะชนศูนย์เลยเนาะ
0 0 0 0เนาะ
ครับ
แล้วก็
800
82 ก็ได้นะ
ศูนย์มันจะชนศูนย์เลยนะ
82 89ได้หมดนะครับ
ครับ
ลงล่างได้นะครับ ครับดูแบบไก่เทวดาคือจิกนี่ให้เขากินอยู่ ครับเขาเขินหรือเปล่าเนาะกินเนี่ย
ตั้งแต่ทำมาไม่เคยลุกมากินแบบนี้
ลุกมากินในวันนี้นะเขาเสือหิวบ่เนี่ย
แสดงว่าหิว
ลุกมากินเลย
ปกติเขาจะลงไป แต่ละครั้ง
กล้องจะชนแล้วยัง ไม่เห็นทำอะไรเลย
โอเค